ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในเรื่องของปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์มีอะไรบ้าง ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ มีด้วยกันสามประการ เด็กๆพอจะเดาได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ครูอุจะให้เวลานักเรียนคิดเป็นเวลาสามวินาที อ่า ถ้าคิดได้แล้วนะคะ เรามาดูเฉลยพร้อมกัน แล้วดูซิว่านักเรียนคิดถูกต้องหรือไม่ ปัจจัยที่หนึ่ง อาหาร ปัจจัยที่สอง น้ำ และปัจจัยที่สาม อากาศค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสามปัจจัยนี้นั้นมีความสำคัญต่อมนุษย์มาก แต่จะมีความสำคัญอย่างไร เราไปเรียนกันเลยนะคะ หากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลาสามสัปดาห์ จะตายหรือไม่ เด็กๆคิดว่ายังไงคะ เด็กๆลองหาคำตอบดูนะคะ แล้วท้ายคลิปเราจะไปดูเฉลยพร้อมกันค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อมนุษย์นะคะ ปัจจัยแรกคืออาหาร อาหารเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ อาหารที่มนุษย์ควรรับประทานนะคะ ควรเป็นอาหารที่มีประโยชน์ และควรรับประทานให้ครบทั้งห้าหมู่ค่ะ ซึ่งอาหารห้าหมู่มีดังนี้นะคะนักเรียน หมู่ที่หนึ่ง นม ไข่ และเนื้อสัตว์ต่างๆ ซึ่งอาหารหมู่นี้นะคะ จะให้สารอาหารประเภทโปรตีน ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ หมู่ที่สอง เป็นพวกข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน หมู่ที่สองนี้นะคะ จะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ช่วยให้พลังงานต่อร่างกายค่ะ หมู่ที่สาม เป็นพืชผักชนิดต่างๆนะคะ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้ปกติ และช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆค่ะ หมู่ที่สี่นะคะ เป็นผลไม้ต่างๆ ผลไม้นะคะจะให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่เช่นเดียวกับหมู่ที่สาม และยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้ให้เป็นไปตามปกตินะคะ แล้วก็ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคเช่นเดียวกับหมู่ที่สามค่ะ ต่อไปหมู่สุดท้ายนะคะ หมู่ที่ห้า เป็นไขมันจากพืชและสัตว์ค่ะ ให้สารอาหารประเภทของไขมันนะคะ ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ อาหารทั้งห้าหมู่นี้นะคะ เป็นอาหารที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันนะคะ นักเรียนควรรับประทานอาหารนะคะ ให้ครบถ้วนทั้งห้าหมู่เลยนะคะ ในหนึ่งวันมนุษย์ควรรับประทานอาหารวันละสามมื้อได้แก่ มื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็นค่ะ แต่อาหารที่มีความสำคัญกับนักเรียนมากที่สุดนะคะ นั่นก็คืออาหารเช้านั่นเอง เพราะมื้อเช้านะคะ เป็นมื้อที่สำคัญที่สุด เพราะในขณะที่ร่างกายของเรานะคะ นอนหลับ ร่างกายเนี่ยจะไม่ได้รับสารอาหารเข้าไปในร่างกายทั้งคืนเลยนะคะ เมื่อตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยร่างกายเนี่ยจึงต้องการสารอาหาร เพื่อที่จะให้ได้พลังงานไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งวัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้านักเรียนเนี่ยอยากมีแรงมีกำลังนะคะ นักเรียนต้องรับประทานอาหารเช้าทุกวันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยมีอาหารนะคะ เมนูตัวอย่างนะคะ ที่นักเรียนควรรับประทานตอนเช้ามาให้นักเรียนดูนะคะ หนึ่งก็คือ โจ๊กหมูใส่ไข่ สอง ต้มเลือดหมูใบตำลึง สาม อาหารธัญพืชกับนมจืด สี่ แซนด์วิชไก่ ห้า ข้าวไข่เจียวใส่ผักราดข้าว และ หก สลัดผักผสมกับเนื้อไก่นะคะ ซึ่งอาหารที่คุณครูมาแนะนำนักเรียนนะคะ ก็เป็นอาหารที่ให้พลังงานกับนักเรียนได้ในมื้อเช้านะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกเช้านักเรียนต้องรับประทานอาหารทุกวัน และที่สำคัญนะคะ ในมื้อเช้าไม่ควรรับประทานอาหารที่มีรสชาติจัดนะคะ หรือว่าอาหารที่มีความเผ็ดเกินไป เปรี้ยวเกินไป หรือว่าเค็มเกินไปนะคะ เพราะว่าในมื้อเช้าเนี่ยร่างกายของเราหรือว่ากระเพาะอาหารของเราเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเข้าไปรองท้องเลยใช่ไหมคะ กระเพาะของเราโล่งมากๆเลย ถ้านักเรียนนะคะรับประทานอาหารที่มีรสจัดเข้าไปนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการแสบร้อนนะคะ หรือว่าแสบที่กระเพาะอาหารได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนเช้าควรรับประทานอาหารที่มีพลังงาน ให้พลังงานแก่ร่างกาย แล้วก็รสชาติจืดนั่นเองค่ะ อ่าคุณวันนี้นะคะคุณครูมีคลิปวิดีโอนะคะหนึ่งคลิปเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะมาให้นักเรียนดู เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปวิดีโอเรื่องการดูแลสุขภาพ วิดีโอเรื่องนี้นะคะ เป็นคลิปของเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าบาสนั่นเอง บาสเนี่ยตอนแรกเป็นเด็กที่มีรูปร่างสมส่วนใช่ไหมคะ แต่เมื่อไปโรงเรียนเนี่ยอยู่ที่โรงอาหาร บาสเนี่ยรับประทานแต่อาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารฟาสต์ฟู้ดคืออะไรนะคะ อาหารฟาสต์ฟู้ดก็คืออาหารที่เป็นพวกแป้งของทอดของมัน น้ำอัดลม โดนัท บะหมี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งเมื่อบาสเนี่ยรับประทานอาหารพวกนี้ไปมากๆเนี่ย จนทำให้บาสเนี่ยกลายเป็นเด็กอ้วน วิ่งก็ไม่ไหว ทำกิจกรรมอะไรก็ไม่สะดวก คุณครูเลยแนะนำให้บาสเนี่ยปรับเปลี่ยนวิธีการรับประทานอาหารนะคะ จากอาหารฟาสต์ฟู้ดให้มาทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่พร้อมกับออกกำลังกายนั่นเอง เมื่อบาสนะคะเปลี่ยนวิธีการรับประทานอาหารเนี่ยบาสก็กลับมานะคะ เป็นเด็กที่มีรูปร่างสมส่วนนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ท้ายคลิปคุณครูบอกอีกว่านอกจากการรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่แล้วนะคะ เราเนี่ยควรที่จะหนึ่งคือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ใช่ไหมคะ สองคือออกกำลังกายสม่ำเสมอ สาม ดื่มน้ำนะคะ ให้เพียงพอต่อร่างกาย และสี่รับประทานอาหารที่ปรุงนะคะ ปรุงสุกใหม่ทุกวันนั่นเอง สี่ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนการดูแลนะคะ ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองนะคะอ่าเมื่อสักครู่ในคลิปยังบอกเลยใช่ไหมคะว่า นอกจากเราจะต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่แล้วนะคะ หรือว่ารับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้ว คุณครูเห็นว่าเขาบอกว่าให้เราเนี่ยรับประทานน้ำให้วันละ หกถึงแปด แก้ว หรือว่าตามที่ร่างกายของเราต้องการ เพราะฉะนั้นเราไปปัจจัยที่สองกันเลยไหมคะ ในเรื่องของน้ำดื่ม มีคำถามอีกแล้ว ทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำ นักเรียนหาคำตอบไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันท้ายคลิป มนุษย์นะคะควรดื่มน้ำสะอาดวันละ หกถึงแปด แก้ว หรือตามที่ร่างกายเราต้องการ เหตุผลที่เราต้องดื่มน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ หนึ่ง ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่น สอง ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย สาม ช่วยในการขับถ่ายของเสีย สี่ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต แล้วเราควรจะดื่มน้ำอย่างไรล่ะ ถึงจะดีต่อสุขภาพ การดื่มน้ำที่ดีต่อสุขภาพนะคะ หนึ่ง เราต้องดื่มน้ำสะอาด และอุณหภูมิปกติ อุณหภูมิปกติก็คือน้ำที่วางอยู่นะคะ ในบ้านของนักเรียนเนี่ย โดยที่ไม่ได้แช่ตู้เย็นนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราดื่มน้ำที่มีความเย็นนะคะ จากในตู้เย็นเนี่ย เมื่อเราดื่มเข้าไปเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยอาจจะปรับอุณหภูมิไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดื่มน้ำให้มีประโยชน์จริงๆนะคะ เราควรดื่มน้ำที่อุณหภูมิปกตินั่นเองค่ะ สอง ค่อยๆจิบน้ำ อย่าดื่มน้ำทีละมากๆ หลังตื่นนอนนะคะ ควรดื่มน้ำหนึ่งแก้ว และหลังอาบน้ำก็ควรดื่มน้ำเข้าไปอีกหนึ่งแก้วนั่นเอง ก่อนทานอาหาร สามสิบ นาทีนะคะ ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว หลังทานอาหารนะคะ ดื่มน้ำตามเข้าไปอีกหนึ่งแก้ว และก่อนนอนนะคะ ดื่มน้ำอีกหนึ่งแก้วค่ะ ถ้านักเรียนนะคะ ดื่มน้ำได้ครบ เจ็ด เวลานะคะ ดังนี้นะคะ ก็เพียงพอนะคะ ต่อร่างกายแล้ว แต่ถ้าถามว่าคุณครูคะ แล้วถ้าเวลาอื่นหนูหิวน้ำ แต่ไม่ใช่ในเจ็ดเวลานี้หนูสามารถดื่มน้ำได้ไหม คำตอบก็คือได้นะคะ นักเรียนสามารถดื่มน้ำได้ตลอดเวลาเลยตามที่ร่างกายเราต้องการนะคะ เพียงแค่ถ้าหนูดื่มนะคะ ดื่มน้ำเกินวันละ หกถึงแปด แก้วนะคะ ก็เพียงพอต่อร่างกายนะคะ แต่สามารถดื่มเพิ่มได้นะคะ ตามที่ร่างกายของเราต้องการนั่นเองค่ะ แล้วถ้าหากมนุษย์กั้นหายใจเป็นเวลานานๆ จะตายหรือไม่ เอ๊ะ ต่อไปจะเป็นปัจจัยที่สามนะคะ เป็นเรื่องของอากาศนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนถามว่าอากาศคืออะไร อากาศนะคะคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ตอนนี้อากาศก็อยู่รอบตัวคุณครู รวมถึงรอบตัวนักเรียนด้วยค่ะ ถ้าเราสูดหายใจเข้าไปพร้อมๆกัน หนึ่ง สอง สาม อ่า ตอนนี้นะคะเราได้สูดอากาศเข้าไปในร่างกายแล้วเพื่อช่วยในการหายใจนั่นเองค่ะ นอกจากนี้อากาศนะคะยังสามารถถ่ายเทได้ตลอดเวลา และต้องการที่อยู่อาศัย แต่ที่สำคัญนะคะ อากาศเนี่ยไม่มีสี เห็นไหมคะ เราไม่สามารถมองเห็นอากาศได้เลย ไม่มีรส และที่สำคัญไม่มีกลิ่นนั่นเองค่ะ อากาศนะคะประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆ นั่นก็คือก๊าซไนโตรเจน ก๊าซออกซิเจน รวมถึงแก๊สอื่นๆนะคะ รวมทั้งฝุ่นละอองและไอน้ำ เพราะว่าอากาศเนี่ยอยู่รอบๆตัวเราใช่ไหมคะ อาจมีฝุ่นละอองหรือว่าไอน้ำเนี่ยมาผสมอยู่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ นอกจากฝุ่นละอองแล้วก็ไอน้ำแล้วนะคะ อาจจะมีเชื้อโรคนะคะสะสมอยู่ในอากาศรอบๆตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยจะเดินทางออกนอกบ้านหรือว่าไปไหนนะคะ ช่วงนี้เราก็ต้องใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ เอ เรามาดูความสำคัญต่ออากาศกันเลยค่ะ ความสำคัญของอากาศนะคะ มนุษย์เนี่ยต้องการอากาศในการหายใจ เพราะแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศมีความสำคัญต่อระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย หากร่างกายเนี่ยไม่ได้รับอากาศนะคะ หรือว่าได้รับอากาศไม่เพียงพอ ก็จะทำให้เกิดอาการต่างๆเหล่านี้ค่ะ หนึ่งคืออ่อนเพลียปวดกล้ามเนื้อ มีอาการมึนศีรษะ หายใจไม่สะดวก ระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ ผิดปกติไปจากเดิม อาจทำให้หมดสติล้มลงได้ และที่สำคัญถ้าเราขาดอากาศ เราอาจถึงตายได้เลยนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนรู้แล้ว นักเรียนก็สามารถทราบแล้วใช่ไหมคะว่าปัจจัยที่สำคัญนะคะต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยก็คืออาหาร น้ำ และอากาศ ซึ่งทั้งสามเหล่านี้นะคะ เราเนี่ยไม่สามารถขาดสิ่งไหนไปได้เลย อ่า เพราะมนุษย์นะคะมีการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะได้รับประทานอาหาร ได้ดื่มน้ำสะอาด และได้มีอากาศหายใจในทุกๆวัน เรามาดูคำถามที่คุณครูเคยถามหนูไว้นะคะว่าหากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลาสามสัปดาห์จะตายหรือไม่ คำตอบก็คือ มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณสามสัปดาห์โดยไม่รับประทานอาหารนะคะ และหลังจากนั้นร่างกายจะค่อยๆผอมซูบและอ่อนเพลียและเสียชีวิตไปในที่สุดค่ะ ทำไมมนุษย์จึงต้องดื่มน้ำ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบของร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกติ ถ้านักเรียนนะคะ ขาดน้ำไปเนี่ยร่างกายจะสาไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ และอาจทำให้เสียชีวิตได้เช่นเดียวกันค่ะ หากมนุษย์กั้นหายใจเป็นเวลานานๆ จะตายหรือไม่ คำตอบก็คือ หากมนุษย์นะคะขาดอาอากาศหายใจเพียง สี่ถึงห้า นาที อาจทำให้การทำงานของสมองเนี่ยผิดปกติไปตลอดชีวิต และถ้าขาดอากาศไปนานกว่านั้นนะคะ จะทำให้เราตายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะคะ ทุกในทุกๆวัน เราควรที่จะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่ ดื่มน้ำให้สะอาดและเพียงพอต่อร่างกาย และที่สำคัญนะคะ ควรหายใจหรือว่าสูดอากาศที่บริสุทธิ์ทุกๆวันนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนทราบแล้วต่อไปได้เวลาทำใบงานกันแล้วนะคะเด็กๆ ค่ะใบงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยหยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะ เป็นใบงานนะคะ เรื่องปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำชี้แจงให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนดูภาพและตอบว่าแต่ละภาพมีความสำคัญต่อการดำรงของดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างไรบ้าง พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนสามภาพ ภาพที่หนึ่งคืออาหาร ภาพที่สองคือน้ำ และภาพที่สามคืออากาศ นักเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนดูภาพแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนนะคะความสำคัญนะคะของอาหารลงไปในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็คือความสำคัญของน้ำ และช่องนี้เป็นความสำคัญของอากาศนะคะ ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ว่าสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้ระบายสีให้สวยงามนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใบงานของครูก็มีเพียงแค่หนึ่งใบนะคะ คุณครูหวังว่านะคะ นักเรียนจะตั้งใจทำใบงานของครูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหากทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ นักเรียน นักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนได้นะคะ สามารถดูคลิปของคุณครูใหม่อีกหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ หรือว่าถ้านักเรียนไม่เข้าใจใบงานตรงไหน หรือไม่เข้าใจเนื้อหาตรงไหนนะคะ สามารถไลน์มาถามคุณครูหรือโทรมาถามคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูต้องลาไปก่อนนะคะ หลังจบคลิปนี้แล้วนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำใบงานของครูนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในวิชาถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ